ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บนปราสาทตาพรมแล้วนะครับ เป็นเขตกันชนระหว่างไทยกัมพูชา ก็ยัง ไม่มีสิทธิ์ว่าของใคร หรือของกัมพูชา เพราะว่า มีทหารสองประเทศเขาก็ดูแลรักษาความปลอดภัยร่วมกัน ที่คนมามาทำบุญนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ปราสาทตา เมือนธมนะชื่อ ซึ่งเป็นสุดเขตชายแดนไทยทหารนะครับ น่าจะเป็น ชายแดนพอดีเพราะว่าต้องมี การรักษาของทหารต้องขอข้ามเข้าไป ตรงนี้อยู่ในเขต ของ พื้นที่ อ๋อ อันนี้ปราสาทตาพรหมครับ หรือเป็นตรงนี้ที่ ที่ผมหลงที่จำเมื่อก่อนนี้ว่าเป็นปราสาทตาควาย ตาควายตาพรหมนี่อันเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ อุ้ย ห้ามถ่ายภาพด้วยตรงนี้ เดี๋ยว นี่กองกองหินที่ เขานำมาสร้างปราสาทนะครับ ด้านข้างเขา ปิดไว้ไม่ให้ถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับ เป็นปราสาท ตาพรหม ที่อยู่ติดชายแดนไทยเขมรเลย อันนี้ผมจะเดินเข้าแล้วนะ นี่เป็นปราสาทตาควาย ขึ้นได้ทั้งสองฝั่ง อัน อันนี้คือปราสาทตาควายด้วยใช่ไหมชื่อหรือคนละที่
คนละที่ครับ
อ๋อปราสาทตาควายไปทางไหนครับ ก็กลับออกไปทางโน้นอีกทีหนึ่ง อ๋อนี่ที่ว่าทางขึ้นได้ทั้งสองประเทศนะครับ
ใช่ครับทางขึ้นจะอยู่ด้านหน้า
ของอย่างของผมนี่เดินได้ถึงไหน
ได้ถึงต้นไม้ใหญ่
เอ่อถึงแค่เขตต้นไม้เนาะ
ครับ ต้นไม้ใหญ่
ของเขาก็มาได้แค่ปราสาท
ใช่ครับอยู่ได้แค่ในตัวปราสาทครับ
ครับครับผม เขตกันชนพอดี เป็นเขตเข้มงวดการรักษาความปลอดภัยของทหารนะครับ ปราสาทตาพรหมอะ ล่องรอยโอ้ย จบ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  ก็ดูด้านนี้ของปราสาทตาพรหมครับ เพราะทั้งข้างบนปราสาทจะมีทหารทั้งของไทยทั้งกัมพูชา เดิน รักษาความปลอดภัยอยู่ด้วยกันนะครับ เหมือนว่าปราสาทแห่งนี้มันอยู่ระหว่างเขตกันชน พอดีระหว่างไทยกัมพูชา <laughs> ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแท่น ที่ ประดิษฐานพระพุทธรูป ไว้ ก่อนที่จะมีการสูญหาย หรือนำไปที่ใดที่หนึ่ง นี่ครับ ส่วนทางนี้เป็นของกัมพูชานะครับ ที่น้องถามน้องเขาบอกว่าผมลงไปได้แค่ต้นไม้ใหญ่ แต่ผมไม่ลงไปไกลกว่านี้แล้วนะครับ คนเขาเห็นมาเขาก็เสียงดังอีมาลงคงเข่งเหมือนกัน นะฮะ แต่เขาก็จะข้ามไปฝั่งโน้นไม่ได้เหมือนกันที่มีเขตทหารเราเฝ้าอยู่ นี่คือ กลุ่มปราสาทตาพรหมนะครับ ปราสาทตาพรหมครับ ติดชายแดน
นั่งตรงนี้นะถ่ายขึ้นมาจากข้างบนหนุน ใช่มิ้นไปถ่ายแม่นะ
นี่ฮะ
ถ่ายกับสุภาพบุรุษสองท่าน เออ มิ้นตีลังกาลงไปสว่าง
ลงไปด้านโน้นเป็นของเพื่อนบ้านแล้วนะครับ คือกัมพูชา
ขาจ่อยๆนะระวังเด้อ
ก็ <laughs>
ลงไปก็ไม่ได้ไม่เอา
เขาก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ
ยืนดีกว่า เห็นชัดไหมคนยืนอ่ะ โอ้ตายแล้ว
กูตักกิน โอ้ยไอ้มันสัตว์เนี่ยไงแสงมันอยู่นี่
โอ้ยลุกไม่ไหว จริงชักที
ก็มีทหารเราทหารเขายืนเฝ้า
ลงไปทางนู้นนะลงมาข้างหลังอย่างเดียวไปข้างหน้าเลย
ไอ้มินหนังเลย
นี่ตรงนั้นสวยว่ะ
ใส่เลขสามตัวก็ทุบใหม่ตัวนี้
มันนั่งรอใคร ฮะ ฮะ
ตรงนี้น่าจะเป็นฐานของ ปราสาทสร้างด้วยศิลาแลงครับ สร้างแล้วก็เหมือนจะขน ขนดินเข้ามา เพื่อทำที่สูงเพื่อจะได้สร้างปราสาท นะครับ นักท่องเที่ยวที่เห็นเยอะๆนี้ของกัมพูชานะครับ ของเรามีข้างหน้าผมเข้ามามีรถจอดอยู่สามสี่คันเท่านั้นเอง
បាត់ទូរស័ព្ទមកស្មាថាយកមកតើ ដើមឡានវាទៅឡានមកទេមិនឡើងជីជាមួយពួកខ្ញុំអត់ឃើញមិនចាប់អីទេ
វាគ្មានទេវាថ្មីវាទេ
นี่ไงฟังไม่รู้เรื่อง ก็เพราะว่านี่ไม่ใช่คนของเรา คนฝั่งเขาครับ เป็นเขตกันชนที่เข้าเที่ยวได้ทั้งคนไทยทั้งกัมพูชาไม่ต้องใช้บัตรผ่านนะครับ ตรงนี้ประชา ตาพรหมครับ ผมจะไม่ตัดกล้องนะ จะให้ดู
គាត់ថាបើក្នុងបរិវេណប្រាសាទនោះចូលបានដូចគ្នាតែបើគេចុះពីខាងយើងក៏អត់បានយើងទៅខាងគេក៏អត់បានបាននៅក្នុងប្រាសាទនេះបាទក្នុងបរិវេណប្រាសាទបាទ
จะจะให้ดูเสาไม้ แต่ละต้นคนโบราณเขาเขาขนมาได้ยังไง ดูนะครับ ไม่ใช่เล็กๆถามว่าขนมาได้ยังไง แต่ละต้นไม่ใช่เล็ก ความยิ่งใหญ่ของปราสาทตาพรหมนะครับ คนทางเขามาเที่ยวเยอะจังเลย
No มือปลอก ลายจะช่องไหม
ไปดูเขาเข้ามาไหว้เลย
เราจะปรับกล้อง
<laughs> ตีปะ ความเชื่อทางฝั่งเขาเยอะกว่าเรา <laughs> เอาเข้ามาไหว้บูชา อืม ตรงนี้เป็นจังหวัดอะไรของกัมพูชา เหรอ อันนี้ให้ดูนะครับบรรยากาศ เขาก็จะมีทหารรักษาความปลอดภัยทั้งสองประเทศอยู่ ก็น่าจะพูดภาษารู้เรื่องกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศข้างบน ก่อนที่จะ ลงไปข้างล่างนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาเดินชู ทัวร์บรรยากาศบนปราสาทตาพรหม ที่ด้าน เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆก่อนนะครับ ก่อนจะเดินทางกลับ ที่ผมจะเดินลงไปนี่ก็คือ ลงไปฝั่งโน้นเป็นฝั่งกัมพูชาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเขตกันชนระหว่างไทยกัมพูชาครับ เป็นรักษาเขตแดนของทหารทั้งสองประเทศนะ ผมจะลงไปทางด้านโน้นไม่ได้แล้ว ทหารบอกว่าให้ไปแค่ต้นไม้ใหญ่ ก็เลยเลยจะไปประมาณ ประมาณแค่นี้ นี่คือปราสาทตาพรหมครับ จุดชนแดนระหว่างไทยกัมพูชา ปราสาทตาพรหมครับ กลุ่มปราสาทตาเมือนตาพรหมเมือนธมที่เรียกต่อกัน อยู่เขตแดนระหว่างไทยกัมพูชานะครับ ยังจะเห็นทหาร ทั้งของเราของเขาลาดตระเวนร่วมกันนะครับ เนี่ย ครับ ส่วนเขมรเขาก็ลงด้านนี้ ของไทยก็ เดี๋ยวที่มาแล้วผมจะพาดูบรรยากาศนะ ครับ
ไอ้น้ำห่วงเนี่ย ចូលទៅក្នុងទៅឲ្យមកវិញហៅមកនេះចូលទៅនេះទៅទៅទៅមកនេះនេះអត់មក
แกดูกลุ่มนี้ จะเห็นได้ว่าเป็น เหมือนเป็นลานหินธรรมชาติอยู่ด้วย หินที่ใช้สร้างปราสาทก็น่าจะอยู่แถวนี้ หินระดับก้อนใหญ่ขนาดนี้ผมผมว่าไม่ ไม่น่าจะคนได้ด้วยคนโบราณนะ แล้วผมก็จะให้ดู จุดถ่วงจุดศูนย์กลางนะ ก็อันนี้มีร่องรอยของการสกัดหินนะครับนี่ เห็นไหมครับ เป็นร่องรอยของการสกัดหิน ครับ หินทั้งหมด ถูกนำมา อันนี้น่าจะเป็นหลุมของเสาอะไรสักอย่างครับ นี่ครับตรงแท่นบูชา เนี่ย หลังจากบูชาเสร็จก็จะไหลตามทาง ลงมาแบบนี้ นี่ฮะร่องรอยที่กรมศิลป์มา ติดประต่อไว้ก็คืออย่างนี้ เป็นทางลงของน้ำ ส่วนหินก้อนที่เห็นอย่างเงี้ยเป็นน่าจะเป็นหินเขาหินเก่าครับ แต่ที่เห็น แต่ที่เห็นร่องรอยการสกัดนี้น่าจะ เอาชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย เอาได้บางส่วนนี้เห็นเห็นร่องรอยการสกัดเอาหินนะ ส่วนหินศิลาแลงก็น่าจะนำออก มาจากที่อื่นนะ เพื่อมาสร้างปราสาทตาพรหมนะ นี่ให้ดูบรรยากาศ ก่อนจะกลับนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล บ๊ายบาย
<laughs>
ที่สวยสวยที่นี่สวยนะคะ
สวยอยู่
มาเที่ยวได้ค่ะที่เนี่ย มาเที่ยวได้ค่ะ
<laughs> ชื่ออะไรอะปะ
ค่ะ
ปราสาทอะไรนะครับเนี่ย
ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนธม
<laughs>
ฉันก็ไม่รู้จักหรอกฉันก็ไม่เคยมาครั้งแรกในชีวิตค่ะ
เหรอ
ขนาดคนไทยแท้ๆคนไทยแท้ๆอยู่ใกล้แท้ๆยัง
เขาเรียกอยู่ใกล้เกลือกินด่างครับ อยู่ใกล้เกลือกินด่าง
นี่นี่อยู่ไหนคะเนี่ย
<laughs> ผมอยู่กรุงเทพครับ
อ๋อ เฮ้ยกรุงเทพก็มา
อ่า
นี่คนสุรินทร์แท้ๆเอง
ผมผมเจียบมาไม่ถึงเมื่อกี้นี้ผมนึกว่าค่ายทหารมันกลับรถเห็นรถวิ่งออก มันบังตรงนี้ไง
คนที่ไหนคะ
ฮะ
คนที่ไม้ครับโคราช
โอ้คนโคราชคนโคราชกันเองเนี่ย
<laughs>
อันนั้นน่ะอีกคนนึงนามสกุลบอกพี่ไม้ด้วยนะ เอาไปไหนล่ะ อันนี้บอกพี่ไม้
อันนี้ นักท่องเที่ยวเริ่มหมดอีกแล้วครับ มาเป็นชุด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  <laughs> มันบอก อัน
นี่ก็เสาร์อาทิตย์ก็หลายอยู่ครับ
อันนี้ผม
ช่วงเทศกาล
อืมคนเขาก็คือขึ้นมาหลาย แต่ทั้งนั้นเป็นเมือง ปราสาทตาเมือนธมครับ ของยิ่งใหญ่ ของการก่อสร้างคนสมัยก่อน เขายกขึ้นไปได้ยังไง อันนี้พอเข้าใจครับ ไม่ บางก้อนก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ก็น่าจะยกขึ้นได้ แต่บางก้อนนี้ใหญ่มาก ใช้สามสี่ห้าหกคนยกไม่น่าจะไหว คนโบราณกับความพยายามสร้าง ของยิ่งใหญ่แบบนี้ไว้อายุแค่พันปีนะครับ สูญหายไปแล้วครับ จากด้านข้างนะครับ ปราสาทตาเมือนผม ทหารที่นี่ก็ไม่ได้ ถือปืนหรือพกอาวุธทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะว่ามันจะดู รุนแรงเกินไปสำหรับที่ท่องเที่ยว ก็น่าจะ ดูแลความปลอดภัยรักษาร่วมกัน เนี่ยอย่างคนของเราเดินไปนนทหารเขาก็จะไปให้คำแนะนำ ตามไปให้คำแนะนำหรือไม่ให้ข้ามไปฝั่งเขาอะไรประมาณนั้นนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ผมเห็นคนกัมพูชาเข้ามานะฮะเขาเดินมาถึงนี่เหมือนกัน ทหารกัมพูชาเขาก็ตามก็เหมือนกับว่าเขามาบอกว่าจะไปต่อไม่ได้แล้วนะอะไรประมาณนั้น คือน่าจะเป็นลักษณะแนะแนวแบบนี้มากกว่า สำหรับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ฝั่งนี้ เขาก็คง นะครับ ผู้ใหญ่ไม่ทะเลาะกันเด็กก็ไม่ทะเลาะกันนะครับ ไม่รู้จะทะเลาะกันไปเพื่ออะไร นี่คือปราสาทตาเมือนธมนะครับ